สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมที่รักกล้วยไม้นะคะมาบำรุงกล้วยไม้ยังไงให้ใบเขียวออกดอกตลอดเลยนะคะแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงนี้เนาะอากาศมันร้อนค่ะเกิดอาการน็อกนะคะกล้วยไม้ของเราใบเหลืองค่ะทำยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปแก้ไขปัญหาพร้อมกันเลยค่ะกล้วยไม้นะคะตอนนี้แตกหน่อนะคะได้ต้นใหม่อีกแล้วค่ะนี่แม่จิ๋มได้ต้นใหม่แล้วนะคะกำลังอวบงามเลยค่ะแล้วก็ดอกนะคะเริ่มที่จะบานแล้วค่ะนะคะสำหรับต้นนี้ช่วงนี้นะคะอากาศร้อนมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมต้นไม้ของเรานะคะไม่ว่าต้นอะไรนะคะคุณผู้ชมควรที่จะหาที่บังแดดให้เขาด้วยนะคะช่วงนี้อากาศร้อนทำให้เหี่ยวเฉาง่ายค่ะอย่างกล้วยไม้นะคะนี่กระถางนี้ของแม่จิ๋มก็ได้ต้นนี้ต้นใหม่ขึ้นมานี่เริ่มที่จะโตแล้วค่ะต้นนี้แหละที่เขาจะออกดอกให้ต่อไปนะคะเกิดอาการน็อกค่ะช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนก็คงจะเหมือนสภาพร่างกายของเรานี่แหละนะคะอากาศเย็นอากาศร้อนก็ทำให้เราไม่สบายต้นไม้เหมือนกันค่ะใบเหลืองค่ะเราปล่อยไว้นะคะก็จะแห้งไปเลยค่ะก็จะคืนไม่ได้นะคะถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้รีบเลยค่ะคุณผู้ชมทำวิธีนี้เลยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสยี่ห้อใดก็ได้ค่ะแล้วก็จะมีไข่1ฟองมีหอมแดงนะคะโขกค่ะแล้วก็มีเปลือกไข่ตำนะคะบดหรือว่าปั่นก็ได้นะคะให้ละเอียดมีน้ำปลาค่ะนี่จะเป็นสูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะวันนี้เราจะมาบำรุงพร้อมๆเร่งการออกดอกนะคะแล้วก็แก้ปัญหากล้วยไม้ใบเหลืองนะคะด้วยวิธีง่ายๆด้วยวิธีนี้เลยเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะตีไข่ให้แตกเลยค่ะเปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะเก็บไว้ค่ะมีประโยชน์ ชูรส 1 ช้อนโต๊ะ นี่จะดีต่อระบบรากนะคะ เร่งราก เร่งการออกดอกได้เป็นอย่างดีค่ะ หอมแดงนะคะ โขลกค่ะ ตำ ปั่น ได้หมดเลยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ เปลือกไข่บด 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราได้อาหารจุลินทรีย์แล้วนะคะ ขั้นต่อไปคือเตรียมน้ำค่ะ น้ำนี่ควรจะเป็นแหล่งธรรมชาตินะคะ ห้วยหนองคลองบึงค่ะ เป็นง่ายนะคะ บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ในนั้นเขาจะมีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะคะ เยอะ เรานำมาเลี้ยงเขาก็จะแดงเร็วค่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆใช้น้ำประปาได้ไหมคะ ได้เช่นกันค่ะ แต่เราต้องพักก่อนนะคะ ประมาณ 4-5 วัน กรอกใส่ขวดหรือว่าทิ้งไว้ในภาชนะในโอ่งหรือกระมังอะไรก็ได้นะคะ ให้คลอรีนเขาระเหยออกไปก่อน แต่อาจจะเป็นช้านิดนึง แต่ก็เป็นเหมือนกันค่ะ วันนี้ทำ2 ขวดนะคะ สูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่จะป้องกันแมลงกำจัดเชื้อรานะคะ เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชใบเขียวค่ะ ปิดฝา เขย่า เท่านี้เรียบร้อยค่ะ มีประโยชน์มากๆนะคะ ดึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะ ทำให้ดินดีค่ะ รากของพืชหาอาหารได้เร็วโตไวนะคะ ใบเขียว พืชแข็งแรง กำจัดเชื้อราทั้งในดินแล้วก็ทางใบนะคะ ไล่แมลงหนอนต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ โอ้ ประโยชน์เยอะมากเลยสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ควรจะทำเก็บไว้นะคะ วันนี้นะคะ นอกจากสูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แม่จิ๋มก็จะเพิ่มการเร่งดอกกล้วยไม้ไปด้วยแบบง่ายๆนั่นคือฮอร์โมนไข่นะคะ สำหรับสูตรฮอร์โมนไข่ วันนี้จะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ นี่อันนี้ทำไว้แล้ว อันนี้เพิ่งทำใหม่นะคะ เขามีหลายสูตรค่ะ 1 ฟอง 2 ฟอง 4 ฟอง 8 ฟองนะคะ นี่แม่จิ๋มทำวันที่ 2 เดือน 3 นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีไข่ 1 ฟองนะคะ มีน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ มีชูรส 1 ช้อนโต๊ะ มีนมเปรี้ยว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ตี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 นะคะ นำใส่ขวด วางไว้ในร่มนะคะ 3 วัน นำไปใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ อัตราการใช้นะคะ น้ำ 20 ลิตรต่อฮอร์โมนไข่ 4 ช้อนโต๊ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ที่ฉีดพ่นของแม่จิ๋มนี่จะ 3 ลิตรนะคะ จะใช้อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีฟอกกี้อันเล็กๆนะคะ ประมาณลิตรนึงเนี่ยค่ะ ก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ มาดูวิธีการใช้เลยค่ะ คุณผู้ชมนี้เป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกไปแล้วหลายครั้งนะคะ ต่อไปเขาก็จะออกเนี่ยชั้นต่อมาค่ะ อีกหลายรอบเลยนะคะเนี่ย อย่างกระถางนี้เนาะก็บำรุงมาค่ะ จนได้ต้นใหม่มาอีกแล้วค่ะเนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะคะเนี่ย ต้องมาบำรุงดีๆค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ คุณผู้ชมต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับกล้วยไม้ค่ะ เขาก็จะไปเหลืองแบบนี้นะคะ เขาเรียกเหมือนแบบว่าน็อกอะค่ะเขาน็อกอากาศเนาะอากาศมันร้อน ปรับตัวไม่ทันนะคะ คนที่จะหาวัสดุนะคะ บังให้เขานิดนึงหรือไม่ก็ให้ต้นไม้นะคะ บังแดด หน่อยนึงนะคะอุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมนี่แม่จิ๋มก็จะได้ต้นใหม่อีกแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ เลี้ยงจนแบบได้เกือบทุกกระถางเลยค่ะนี่ ต้นนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปดูบ่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ได้ทำลงไปนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนตอนนี้เขาโตแล้วค่ะ อีกไม่นานนะคะ ก็จะออกดอกให้แล้วนะคะ แต่ต้นข้างเคียงนะคะ เริ่มที่จะเหลืองแล้วค่ะเนี่ย อย่างเงี้ยพอเอาอยู่นะคะ ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ คนที่จะเป็นช่วงเช้านะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นเยอะแบบนี้ อยากให้เขียวเร็วๆ ก็ฉีดพ่นได้ทุกวันค่ะ ว้าวกระถางนี้นะคะกำลังงามเลยค่ะ ต้นอวบแบบนี้นะคะรับรองออกดอกสวยแน่เลยนะคะ ไม่นานค่ะ แต่ข้างเคียงนี่นะคะเนี่ยค่ะเริ่มเหลืองเป็นเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าน็อกนะคะนี่อาการน็อก ถ้าเป็นเยอะกว่านี้นะคะเขาจะแห้งไปเลยค่ะคุณผู้ชม ใบก็เอาคืนไม่ได้นะคะ ถ้าลักษณะยังพอยับยั้งได้อยู่นะคะ ฉีดพ่นได้เลยจ้า นี่จะเป็นกล้วยไม้ป่านะคะ ฉีดป้องกันไว้ก่อนได้เลยค่ะ ให้อาหารเขานะคะ เร่งดอกนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะ หนูกำลังแตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ต้นนี้เขาจะออกได้อีกเยอะเลยนะคะ เพราะใบเขาเต็มเลยค่ะเนี่ย อ่างนี้เขียวงามดีมากๆเลยค่ะ ก็จะมีหน่อตะเกียงแซมขึ้นมาด้วยนะคะนี่เดี๋ยวแม่จิ๋มรอให้เขาแข็งแรงต้นใหญ่กว่านี้เราสามารถเอาหน่อตะเกียงเนี่ยค่ะ แยกออกไปปลูกอีกกระถางหนึ่งได้ด้วยนะคะเนี่ย ปะการังสายรุ้งค่ะ ดอกกำลังงามเลยนะคะเนี่ย คุณผู้ชมก็ลองทำวิธีนี้นะคะ ไปใช้บำรุงแล้วก็แก้ไขกล้วยไม้ใบเหลืองนะคะ จะได้ใบเขียวๆงามๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกสูตรนี้นะคะแม่จิมมีอีกสูตรหนึ่งทำลงคลิปไปแล้วนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ นั่นก็คือน้ำปูนแดงนั่นเองนะคะกำจัดเชื้อราค่ะ แก้ปัญหาของกล้วยไม้ใบเหลืองได้เช่นกันค่ะ ฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ ก็จะได้กล้วยไม้ใบเขียวๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำวิธีนี้ไปบำรุงกล้วยไม้กันดูนะคะ กล้วยไม้ของเราจะได้ใบเขียวๆออกดอกได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ